นี้ถึงเวลาพวกพุทธบริษัททั้งหลายผู้แสวงบุญทั้งหลายที่มารวมกันแล้วเพื่อจะได้ฟังธรรมต่อไปให้ฟังธรรมอยู่ในความสงบการฟังธรรมในความสงบนั้นคือทำจิตให้เป็นหนึ่งหูเรารับฟังสัมผัสถูกต้อง แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆทำจิตให้สงบการฟังธรรมนี้ก็เป็นประโยชน์มากส่วนหนึ่งเกี่ยวแก่การปฏิบัติธรรมะดังนั้นการฟังธรรมะท่านจึงให้ตั้งกายตั้งใจให้มั่นคงเป็นสมาธิในครั้งพุทธกาลนั้นฟังธรรมให้เป็นสมาธิเพื่อรู้ธรรมะบางท่านสาวกบางองค์ ได้การสรูธรรมะในอัจนะที่นั่งนั้นก็มีอยู่มากสถานที่นี้เป็นที่สมควรที่จะทำกรรมฐานที่นี่มากที่อัตมาที่มาพักอยู่นี้คืนสองคืนมาแล้วนั้นรู้ว่าสถานที่นี้เป็นที่สำคัญมากสถานที่ข้างนอกสงบแล้วยังสถานที่ข้างในคือจิตใจของเราเท่านั้น ดังนั้นพวกเราทั้งหลายมานี้ให้ตั้งใจทุกคนถึงแม้ว่ามันจะสงบบ้างไม่สงบบ้างก็เป็นเรื่องของธรรมดาเพราะว่าเราทําไมจึงได้มารวมทําความสงบอยู่ที่นี่อย่างนี้เราต้องรู้จักเพราะจิตใจของเรายังไม่รู้สิ่งที่ควรรู้ ให้มีความสงบจึงมาหาทำความสงบต่อคือยังไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าอะไรมันเป็นอะไรอะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันทำความทุกข์ให้เราอะไรมันทำความสงสัยให้เราอยู่เหตุเราที่จะต้องมาทำความสงบระงับในทีน่นี้เพราะว่าจิตใจไม่สบาย จิตใจไม่สงบจิตใจไม่ระง,งับบุญวายสงสัยจึงมาณที่นี้มิฉะนั้นวันนี้จึงตั้งใจฟังธรรมะการฟังธรรมะของอาตมานั้นให้ตั้งใจให้ดีอาตมานี่ก็ชอบพูดแรงหน่อยชอบพูดรุนแรงหน่อยเพราะนิสัยเป็นอย่างนี้ แต่จะพูดรุ casa, yes, นแรงไปอย่างไรก็ตามเถอะอาตมาก็ยังมีความเมตตายอยู่ตลอดการตลอดเวลาอยู่นั่นเอง <_ Cristo. S 1> การพูดบางสิ่งบางอย่างนั่นขออาภาัยด้วยทุกๆคนเพราะว่าประเพณีเมืองไทย <_ letter> กับชาวตะวันตกนี้มันไม่คล้ายกันมันคนในอย่าง <_ ertas> <_ ander> บางทีมันอาจที่ไม่ค่อยสบายใจก็ได้ พูดรุนแรงหน่อยก็ดีนะมันจึงตื่นเต้นยังงั้นมันหลับเฉยมันไม่รู้อะไรมันนอนใจอยู่นั้นมันนิ่งอยู่มันไม่รู้ขึ้นมาฟังธรรมจิตใจเนี่ยการปฏิบัตินี้ก็มีหลายอย่างแต่มันก็มีอย่างเดียวเช่นว่าการการปลูกต้นไม้ที่ได้รับผลนั้นบางทีก็ได้กินเร็ว คือเอาท่ากิ่งมันเลยอันนี้ก็เรียกว่าอมันไม่ทนทานอืมอีกอย่างหนึ่งการปลูกต้นไม้เอาเมลร็ดมันมาเพาะเดี๋ยวปลูกจากเมลร็ดมันเลยอันนี้มีความแน่นหนาถาวอนดีมากตามความจริงเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาทุกคนตัวอัตมาเองก็เป็นอย่างนี้เมื่อไม่รู้จักาอะไรมันเป็นอะไรนั้นก็ไปน,นั่งทำกรรมฐานนั้นลำบากมาก จนร้องให้ต่้งหลายเวลาหลายครั้งเหมือนกันบางอย่างมันคิดสูงไปบางอย่างมันคิดต่ำไปไม่ถึงความพอดีของมัน <c oughs> เพราะว่าการปฏิบัติที่สงบนี้ไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำถึงความพอดีแล้วก็มาเห็นญาติโยมทั้งหลายที่นี่มันยุ่งมากคือ ต่างคนต่างฝึกมาต่างคนต่างมีครูบาอาจารย์หลายเหลือเกินแล้วก็มารวมทำนี่เกิดความสงสัยมากและอาจารย์นั่นต้องทําอย่างนั้นอาจารย์นี่ต้องทําอย่างนี้ครูนั่นต้องทําอย่างนั้นนี่มานั่งที่ไหนทำไมวุ่นไม่รู้จักว่าจะเอาไงไม่รู้จักเนื้อจากตัวอะไรมันเลยวุ่นมันหลายเกินไปมากเกินไปไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้มันเป็นหนึ่งได้สงสัยตลอดเวลา ฉะนั้นพวกเราอยากคิดให่มันมากคิดที่มันรู้จักในนี้ไม่รู้ต้องทําให้จิตเราสงบซะก่อนที่มันรู้ไม่ต้องคิดไอความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมาในที่นี้เองมันจึงเป็นปัญญาไอคิดนั่นไม่ใช่ปัญญานะไม่ใช่ตัวปัญญาเรื่องคิดมันคิดเรื่อ,อยไม่รู้เรื่องคิดอะไรยิ่งวุ่นวายฉะนั้นมาถึงที่นี่ก็ต้องพยายามอย่าให้คิด อยู่ในบ้านเราเคยคิดมามากแล้วไม่ใช่เหรือนี่ให้ดูอย่างนั้นคิดมากๆไปก็ยิ่งน้าตาม,มันไหลออกด้วยละเมอหลงคิดไปไม่ใช่ความคิดไม่ใช่ปัญญามิฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านมีปัญญามากต้องห,หยุดคิดนี่อย่างแจ๊กที่มาฝึกหยุดคิดอืมนั่งให้สงบ ให้มีความสงบถ้าคิดปัญญาไม่เกิดธรรมะไม่เกิดเกิดแต่สังขารปรุงแต่งไปเรื่อยๆไปถ้าสงบแล้วไม่ต้องคิดแล้วปัญญาจะเกิดขึ้นตรงนั้นเมื่อเราคิดอยู่ปัญญาไม่เกิดเมื่อเรามีความสงบแล้วความรู้สึกเกิดขึ้นมาในความสงบนั้นมีพร้อมทางความคิดมีพร้อมทางปัญญาเป็นคู่กันเลยถ้าจิตใจเราไม่สงบปัญญาไม่มีมีแต่คิดอย่างเดียวเท่านั้นมันถึงยุ่ง อาตมาเองก็เป็นนักเถียงเหมือนกันนักคิดมากเหมือนกันเถียงในใจเถียงครูบาอาจารย์ไม่เถียงด้วยคำพูดก็เถียงอยู่ในใจเถียงถึงพระพุทธเจ้าอืมทุกอย่างนี่ก็เพราะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเราไม่รู้ไม่รู้เรื่องอย่างนั้นคิดไปคิดมาก็อืบางทีครูบาอาจารย์สอนก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ย แล้วก็คิดบกกลับมาอตัวเราก็เมื่อปฏิบัตินี่ถ้าเราอาศัยตัวเราเองก็ไม่มีความสงบอะไรเมื่อมาถึงครูบาอาจารย์เนี่ยก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์แล้วจะไปเชื่อที่ไหนอีกอย่างนี้อยู่คนเดียวคิดเาก็ไม่ได้ปัญญาก็ไม่เกิดมันก็ทุกข์ไปหาครูบาอาจารย์ก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์อีกไม่รู้จะไปที่ไหนจําเป็นก็ต้องตัดสินใจเชื่อครูบาอาจารย์ดูก่อน ทดลองดูก่อนอย่างนี้ต้องคม่มจิตตรงอย่างนั้นวันนี้จึงมีโอกาสจะมาให้โอวาทโยมง่ายๆแต่มันง่ายแต่การพูดนะทำมันยากนะนะเช่นว่านั่งสงบจิตนี่เบื้องแรกไม่ต้องคิดอะไรมากมายบัดนี้เราจะต้องทำจิตอันนี้อย่างเดียวอันนั้น ปลอยจิตของเรามาให้มันฟุ้งไปข้างขวาข้างซ้ายข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างจะทําอะไรจะทําอันนี้จะทําจิตคืออนาปานสตินี่กำหนดศีรษะล,ลงไปไป,ไปหาปลายเท้ากําหนดจะปลายเท้าลงมาขึ้นมาหาศีษะกําหนดสีรษะลงไปด,ด้วยสัญญาของเราอันนี้เพื่อให้เป็นเหตุให้รู้จักร่างกายของเราก่อน ก็นั่งกําหนดว่าบัดนี้ธุระหน้าที่ของเรานั้นก็คือให้ดูรวมหายใจเข้าออกอย่าไปบังคับให้มันสั้นบังคับให้มันยาวปล่อยตามสบายไม่ให้กดดันมันให้มีความปล่อยวางยูในในด้วยรวมหายใจเข้าออกเสมออย่างนี้การกระทํานี้ให้เข้าใจว่าการกระทาด้วยการปล่อยวาง แต่มีความรู้สึกอยู่ให้มีความรู้สึกอยู่ในการปล่อยวางลมหายใจเข้าออกสบายไม่ให้กดดันปล่อยตามธรรมชาติสบายให้มันสบายให้คิดว่าธุระหน้าที่อย่างอื่นเราไม่เนี่ยไอความคิดที่ว่ามันจะนั่งอย่างนี้มันจะเป็นอะไรแล้วมันจะเห็นอะไรอย่างนี้จะเกิดขึ้นมา,ว,าว่าหยุดหยุดไม่เอา มันจะเป็นอะไรมันจะรู้อะไรมันจะเห็นอะไรไหมอย่างนี้ความคิดชนนี้มันจะเกิดขึ้นมาในเวลานั้นก็ตามทีมันทุกอย่างเมื่อเรานั่งอยู่นั้นไม่ต้องรับรู้อารมณ์เมื่อมันมาถึงอารมณ์เข้ามากระทบกันทั่งรู้สึกอะไรได้เป็นต้นรู้สึกในจิตของเราได้ปล่อยซะก่อนมันจะดีจะชั่วกว่าชั่งมันในเวลานั้นไม่ใหญ่ธุรนทีของเราจะไปจัดแจงในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยมันออกไปเสียก่อนแล้วกาหนดลมเราด้วยท่านั้น ให้มีความรู้สึกตั้งแต่ลมอย่างเดียวเข้าออกแล้วให้มันสบายอย่าให้มันทุกข์พอมันสั้นทุกข์พอมันยาวอย่าให้มันทุกข์ไม่ให้มันทุกข์ดูลมหายใจอย่าให้มีความกดดันคืออย่าให้ยึดมั่นคือให้รู้แลากให้ปล่อยตามสภาวะของมันอย่างนั้นให้ถึงความสงบต่อไปก็มันอยจิตมันก็จะวาง ลมหายใจเราก็จะเบาเบาไปผลที่สุดลมหายใจมันจะน้อยไปก็น้อยไปน้อยไปจนกว่ากระทั่งลมปรากฏว่ามันไม่มีลมในเวลานั้นก็จิตมันก็จะเบากายมันก็จะเบาการเหน็ดเหนื่อยเลิกหมดแล้วมีเหลือความรู้อันเดียวอยู่อย่างนั้นนั่นดีกว่าจิตมันเปลี่ยนไปหาความสงบแล้ว นี่พูดเึองการการะทําในเวลาเรานั่งสมาธิอย่างเรียวนาะนี่พูดอย่างนี้ถ้าหากว่าจิตใจมันวุ่นวายมากนะก็ตั้งสติขึ้นสืดลมขอมเมนต์มากๆจนให้มันไม่มีที่เก็บแล้วก็ปล่อยออกห้มันให้มันหมดจนกว่าที่มันไม่มีในนี้อืแล้วก็หายใจเข้ามาอีกเสือที่มันเต็มแล้วก็ปล่อยออกไปสามครั้งตั้งจิต ใหม่มีความสงบขึ้นถ้ามีอารมณ์วุ่นวาย <Yeah. S 1> ก็ให้ทำอย่างนี้ทุกครั้งจะเดินจงกรมก็าตามจะนั่งสมาธิก็าตามถ้าเดินจงกรมมันวุ่นวายมากก็หยุดนิ่งกำหนดใน,นตรงในที่สงบตั้งใหม่ให้รู้จิตของจะของแล้วก็เดินต่อไปนั่งสมาธิก็เหมือนกันอย่างนั้นเดินจงกรมก็เหมือนกันอย่างนั้นมันต่างเดียวาอเดียาบทนั่งกับอดยยาบทเดินเท่านั้น บางทีจะสงสเขาตรงนี้ต้องต้องให้มีจิตมีผู้รู้แต,ต่อให้มีสติมันวุ่นวายกันหล้อย่างในความเป็นจริงผู้รู้นั่นะสมมุติว่ามันเป็นจิตต่ความรู้จิตตามผู้รู้นั้นจิตตามยูของอาการนี้เดียกว่ามีสติสติตามดูจิตจิตเป็นผู้รู้ ไอ้ผู้รู้ที่มีอาการที่ตามดูจิตของเรานั้นอยู่ในลักษณะอันใดก็ให้เรารู้อย่างนั้นอย่าเผลอไปอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องสติกับจิตควบคุมเขาถึงกันแล้วแต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งถ้าจิตมันพลอยที่สงบแล้วจิตที่มันถูกคุมขังอยู่ในที่สงบเหมือนกับเรามีไก่ตัวหนึ่ง ที่เอากรงมันใส่ใส่ไว้ในกรงนั้นให้มันอยู่ในกรงอันเดียวไก่ที่อยู่ในกรงนั้นก็เรียกว่ามันไม่ออกไปจากกรงแต่ว่ามันเดินไปเดินมาได้ในกรงนั้นอาการที่มันเดินไปเดินมานี่ไม่เป็นอะไรเพราะมันเดินไปเดินมาอยู่ในกรงไอความรู้สึกของจิตนั้น ที่เรามีสติสงบอยู่นั้นมีความรู้สึกในที่สงบนั้นไม่ใช่เรื่องที่มันให้วุ่นเราวุ่นวายถึงแม้มันคิดมันรู้สึกก็รู้สึกอยู่ในความสงบอยู่ไม่เป็นอะไรบางคนกัเมื่อไม่มีความรู้สึกขึ้นก็มาให้มันมีความรู้สึกอะไรอย่างนี้ก็ผิดไปไม่ได้มีความรู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ก็ไม่ํำคาญมันมีสงบอยู่อันนี้ไม่เป็นไรตัวที่มันสำคัญก็คือตัวมันออกจากกลุ่มไป เช่นว่าเรามีลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างเนี้ยดื่มไปลมหายใจนู่นไปเที่ยวในบ้านไปเที่ยวในบ้านในตลาดไปเที่ยวโน,น้นสารพัดอย่างนู่นบางทีครึ่งชั่วโมงถึงมาอ้าวอะไรตายไม่นไม่รู้เรื่องนี่ตัวสําคัญระวังให้ดีตัวนี้ตัวนี้ตัวสําคัญมันออกจากกรงไปแล้วนี่มันออกจากความสงบแล้วต้องระวังต้องให้มีสติเมารู้เมื่อไรจงพยายาม ดึงมันมาที่ว่าดึงมันมานี่ก็คือไม่ใช่ด sure. ึงหรอกไอ้ตัวนี้มันไปที่ไหนก็คือเปลี่ยนความรู้สึกที่นี่เท่านั้นเองให้มันอยู่ที่นี่มันก็มีอยู่ที่นี่มีสติที่นี่เมื่อไรก็มีอยู่ที่นี่แต่สมมติว่าท้่ดึงมันมาไม่ใช่ดึงมันมามันมันจะไปที่ไหนแล้วมันความเปลี่ยนแปลงอยู่ที่จิตเท่านี้ก็สังเกตว่ามันไปโน้มมันไปความจริงมันไม่ได้ไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงเนี้ยเราก็มีมีสติพึบเข้ามาเลยมันก็มาทันทีมันไม่มาจากอะไรมันรู้สึกอยู่ที่นี่เอง ให้เข้าใจอย่างนั้นอันนี้เรื่องจิตจิตเราที่อยู่มีอะไรเป็นเครื่องหมายไหมคือมีความรู้กับลมติดต่อกันไม่ได้ขาดรู้ต่อดเวลาในเวลานั้นเรียกว่าจิตของเราอยู่ตรงเนี้ย<ม>ถ้าเราไม่รู้ลมอะไรมันไปที่ไหนนั่นเรียกว่าขาดถ้าหากว่ารู้เมื่อ,อไรมีลมแล้วก็มีจิตมีลมมีความรู้สึกสม่ำเสมอนี้ก็เรียกว่าอันนั้นยอยู่กับเราแล้ว อันนี้พูดถึงอาการจิตมันจะต้องเป็นอย่างนี้หนึ่งจะต้องมีสติมีสัมปชัญญะสติคือมันะลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เดี๋ยวนี้รู้ตัวกับอะไรกับลมอย่างนี้อย่างนี้อยู่ทําช่วยกันมีสติมีสัมปชัญญะปรากฏที่มันแบ่งกันอยู่อย่างนี้ถ้าหากว่าเรารู้ตัวอยู่อย่างเนี้ยเรียกก็มันจะเป็นคล้ายๆกับไอทีคนมันยกไม้ยกวัตถุที่มันหนักหนักอยู่สองคนเนี่ยหนักจนจะทนไม่ไหวอย่างเนี้ย เดี๋ยวมีคนมีเมตตาอย่างปัญญามองเห็นอย่างปัญญากับพี่งเขามาช่วยเนี่ยอย่างนี้แต่มีสติมีสัมปชัญญะรู้อยู่แล้วกับปัญญาเกิดขึ้นมาตรงนี้ช่วยกันมีสติมีสัมปชัญญะมีปัญญามันช่วยกันอย่างนี้เมื่อมีปัญญาเขามาช่วยมันจะรู้จักอารมณ์เช่นมันนั่งอาการจิตมันมีสติมีสัมปชัญญะแล้วก็มีปัญญาอารมณ์ผ่านเขามันเกิดความรู้สึกขึ้น บัดนี้เราคิดถึงเพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่โกหกหยุดเลิกไอ้พรุ่งนี้เราจะไปที่นู้นเลิกไม่เอาอันนี้เราคิดถึงคนอั้นไม่ใช่เลิกเลิกไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันถึงนั้นไม่เอายังมายุ่งเลยไม่แน่นอนของไม่แน่นอนทําสมาธิอย่างนี้มันจะเป็นยังไงไม่แน่ไม่แน่ทําสมาธิอย่างนี้มันจะรู้ยังไงไม่แน่ไม่แน่ อาจารย์ฉันสอนมาไม่ต้องทําอย่างนี้ไม่ใช่เลิกในเวลาอาจารย์นั่นไอ้พวกเซนบอกอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ยาพูดพูดเลิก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 หมดหมดทุกอาจารย์อย่าเอามากวนในเวลานั้นถ้ามันเลิกหมดแล้วมันจะเหลือแต่สติสมัมปชญญะกับปัญญาด้วนๆถ้าหากว่ามันอ่อนเมื่อไรเป็นต้นมันก็เกิดความสงสัยขึ้นมานะอาจารย์นั่นสอนอย่างเ,เลิกเลิกอาจารย์นั่นสอนอย่างเลิกเลิก ให้เหลือแต่สติสัมปชัญญะกับปัญญาเท่านั้นพญยา,ยาม่นิสติที่สุดต,ตรงนี้นะต่อไปทาทาอย่างนี้เรื่อยๆไปจนตลอดเวลานั่นแหละเนี่ยมันจะได้เห็นตัวสติเห็นตัวสติเห็นสัมปชัญญะแล้วก็เห็นปัญญาแล้วก็เห็นตัวสมาธิเห็นไปหมดทุกอย่างเมื่อเราเพ่งเข้าไปตรงนั้นสติเราก็จะเห็นได้สมัมปชัญญะเราก็จะเห็นได้สมาธิเราจะเห็นได้ปัญญา เห็นครบในที่นั่นเลยอืมไอ้แต่ที่มันจอนมาข้างนอกเกีว่าอารมณ์นั่นเห็นอกกันไว้มันจะเราจะชอบใจก็ตามเถอะว่าเลกไม่แน่ไม่ชอบใจก็อืมไม่แน่มันเป็นนิวรณ์ทั้งนั้นทั้งน่ะสิ่งทั้งหลายไอ้กวดอให้มันเตียนหมดให้เรือ,อต่สติคือความระดึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวสมาธิความตั้งใจมัน่นปัญญารอบรู้อยู่นั่นอืมนี่ ให้เข้าใจอย่างนี้